วันนี้บานาน่าก็มีลาภปากอีกแล้วค่ะเพราะว่าคุณป้ากำลังจะผ่าขนุนเอาไปวัดพรุ่งนี้พอดี
ค่ะ
คุณป้าน่ะก็เลยจะแบ่งมาให้กล้วยกินตั้งครึ่งลูกเลยด้วย เพราะว่ากล้วยน่ะไม่ได้กินนานแล้วก็แทบทุกอย่างไหมที่ไม่ได้กินนานแล้วนะ ขอบคุณนะคะคุณป้ารักนะจุ๊บจุ๊บพอผ่าขนุนออกมาแล้วข้างในก็สีสวย แล้วก็สุกกำลังดีกำลังพอกินเลยค่ะเธอเนี่ยโชคดีจริงๆเลยนะบานาน่าขนุนมันก็รสชาติอร่อยอยู่หรอกค่ะ แต่ไม่ชอบตรงที่มันมียางเยอะนี่แหละ คุณป้าก็จะเอาน้ำมันล้างยางออกแบบนี้ก่อน ล้างเฉพาะยางที่มันไหลออกมาข้างนอกแบบนี้ก็จะได้เอาใส่ถุงกลับบ้านได้ พอกลับมาถึงบ้าน คุณแม่ของกล้วยก็จะเป็นคนแกะขนุนให้กล้วยเอง เพราะว่าคุณแม่กลัวว่ายางจะติดมือกล้วย ก่อนอื่นก็ต้องตัดเอาแกนกลางสีขาวของขนุนออกก่อน แล้วก็ใช้ถุงพลาสติกเช็ดยางออกให้หมด ใส่ถุงมือด้วยนะ ยางจะได้ไม่ติดมือ จากนั้นก็แกะเลยค่ะ แกะลูกขนุนออกมาให้หมดเลย โอ้โห ดูสิคะทุกคน ขนุนที่คุณป้าให้กล้วยมาน่ะลูกหนาแล้วก็ใหญ่มาก แต่คุณป้าน่ะก็ไม่แน่ใจนะคะว่ามันคือพันธุ์อะไร ใครรู้คอมเมนต์บอกมาหน่อยนะคะ จะขอบพระคุณมากเลยค่ะ แต่ตอนนี้บานาน่าขอตัวไปกินก่อนนะ
มาเด้อจ้า ขนุนขนุนขนุน มาเด้อมากินขนุนเด้อบักมี่บักมี่ภาษาอีสานเอิ้นว่าบักมี่ <laughs> บักมี่ป้าด ต้นหนามากเลยค่ะป้าดต้นหนาอีกเนี่ย ขอบพระคุณคุณแม่ที่ทำให้นะคะ คุณป้าเป็นคนให้มา และคุณแม่เป็นคนปอกให้คุณแม่เป็นคนแกะ ใช่ค่ะ ป๊าด เนื้อหนามาก หวานครับ หวานคักหวานเนี่ย นั่งกินไปด้วยชมวิวถนน รถ วิ่งไปวิ่งมาไปด้วย ในตอนนี้ เกือบจะ5 โมงเย็นแล้วนะคะ ใกล้จะ5 โมงเย็นแล้ว ใกล้จะค่ำละ แม่เอาที่เหลือไปให้วัวกิน มันมากกว่าแม่ มันมากไม่กินมั้ย บอก แสบความแบบแน่ มา ชิ้นใหญ่มาก พี่น้อง แล้วหวานมาก สุดยอด นอนตายตาหลับ ไม่ได้กินนานแล้วทุกคน มาครั้งที่แล้ว เมื่อ2 ปีกว่า ก็ไม่ได้กินนะ เพราะว่ามาแค่3 อาทิตย์ ไม่ได้กินหมดทุกอย่างที่อยากกิน แต่มารอบนี้ ฉันต้องได้กินทุกอย่างที่ฉันอยากจะกิน
โอ้ แม่อยู่บ้านเดียว
ไม่ต้องกินข้าวเย็นแล้ว กินแต่ขนุนเนี่ย ว่าน้ำตาลมันเยอะแล้ว มันหวานมาก โอ้ทุกคน เนื้อมันหนามากเลยอะทุกคน แล้วมันเด้งมากอะทุกคน โอ้ย ใครไม่เคยกินขนุนก็ไม่รู้จะอธิบายรสชาติยังไงเด้อ อร่อยมาก จะกินหมดไหม ไม่หมด ไม่หมด เดี๋ยวไปกินพรุ่งนี้ กินไม่หมดนะ คิดถึงมากอะ ตอนเด็กๆชอบกินมาก แต่พอโตขึ้นก็ไม่ค่อยได้กินแล้ว เพราะว่า ตอนเด็กๆมันมีต้นไง ต้นอยู่บ้าน แต่ว่าคุณแม่บอกว่า อยู่สวนน่ะก็มีนะ มีเยอะแยะมาก แต่แม่ไม่ค่อยกิน ให้มันทิ้ง แบบว่าให้มันสุกทิ้งคาต้นนะ เพราะว่าแม่ไม่ค่อยอยากปอก เพราะว่ามันติดมือไง เนี่ย ไอเนี่ยมันจะมียางมันติดมือไง ถ้าวันนี้กล้วยไม่อยากกินอ่ะคุณแม่ไม่ทำ แม่ไม่ทำนะ <laughs> เพราะว่าลูกอยากกิน แม่จะปอกให้ พอละพอ ชิ้นนี้ชิ้นสุดท้ายละ เดี๋ยวมันจะอ้วน
มาถึง25 บาทได้หนึ่งกล้วยหอม มันไงวะ
เมื่อถ้าไปทำมัน50
มื่อนี้25
อ๋อ เอาค่ะทุกคนตอนนี้มานั่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้เป็นนาด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าเด้อ